มีคนคนบอกว่าเออเราช็อตไมค์นะ
ก็ทราบบ้างค่ะ เพราะว่าก็ TikTok ก็เยอะอยู่ค่ะ
แล้วอ่านเจอแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ได้น้อยนะคะ แต่รู้สึกว่าเราต้องพยายามปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นค่ะ
อืมอย่างวันนี้เหมือนกัน เรารู้สึกว่าเราตอบคำถามเป็นไงบ้างคะรอบสุดท้าย
ก็รอบสุดท้ายสามคนสุดท้ายยังไม่ดีมากพอค่ะ ยังไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ตัวเองคิดไว้ค่ะ
แสดงว่าเราก็ก็ยอมรับความจริงใช่ไหมคะว่า
ตื่นเต้นค่ะ ใช่ค่ะ
เรายังต้องแบบ
ปรับปรุงตรงนี้ค่ะ ใช่
อ่ะไพลิน
เป็นไงบ้าง
เราก็เป็นตัวเต็งคนหนึ่งมาตลอดเหมือนกันค่ะลูกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจค่ะ คือมาประกวดครั้งแรก ได้ยืนบนเวทีครั้งแรก ได้พูดบนเวทีครั้งแรก ได้แค่นี้ก็ดีใจมากค่ะ ภูมิใจในตัวเองมากๆ ภูมิใจในแบบน้องๆมากๆแล้วรู้สึกโล่งรู้สึกแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาที่